สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมนะครับซูโม่ L วันนี้เราอยู่ใน map All Star ครับ วันนี้เราจะมารีวิวไอตัวนี้กัน ชื่อว่า Gravity ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวถ้าพูดผิดไงก็เป็นเพราะผมตกอังกฤษมากครับ ต้องเข้าใจกันด้วยครับ <laughs> ไอตัวนี้มันตอนนี้เวล1พลังโจมตี600ระยะ30วิต่อการโจมตี44แล้วไปดูรีวิวกันครับตอนนี้เวล1ซึ่งตัวนี้ได้จากดันนะครับ แต่ดันจบไปแล้วผมเพิ่งดันแล้วได้ตัวนี้มาเมื่อกี้นี้เลย <laughs> จึ๊บ เอา <laughs> กดผิด เราจะเอาด่านน่องขี้ฟันกันนะครับหยอกหยอกน่องไก่น่องไก่ครับ เราจะไปวัดตอนอยู่เข้าเกมกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในแมปกันที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะเลือกแบบ ยากไปเลยจบเลยอ๋อ ระยะมัน อ๋อ ระยะมันเหี้ยมากทุกคนเราขอโทษคำหยาบครับ ก็จริงอ่ะดูดิ
แต่มันเอว
เอ้ยแต่ก็ว่า30เอาอะไรมากอะตัวจากดัน
อีแบบ
จิตบ่นนี่นะ คือทำคลิปอยู่พูดเลยนักหนา นี่ผมว่าน้องผมนะครับ มันทำอะไรของมันวะ
อ๋อ
อ๋อถ้าโจมตี
เป็นดาว เป็นดาว
กระจอกมาก
ไม่งั้นที่มันไม่ดังให้เหลือ ถ้า
โอ้ทุกคนมันกระจอกมากเลย ผมวางตัวทำเงินนะ โอ้ งงกับระยะมันมากอะทุกคน เดี๋ยวไปตัดตอนผมฟาร์มเงินเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับเรากลับมาอีกทีตอนนี้เราก็ จะวางตัวนี้ครับ ปึ๊บ ไม่ดีกว่า นี่ skill แรกเราก็จะยกอุกกาบาตไปอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ย แล้วผมต้องขายเจนอสป่ะเนี่ย ขายเจนอสเอามาวางหลัง สองขั้น skill แรกก็จะ ยกอุกกาบาตมาเจอฟึบมาดูนะครับ ฟึบอย่างนี้ แล้วผมจะ up ไปหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นก็จะเปลี่ยนท่า ฟึบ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  มันจะทำอะไรของมันวะ อ๋อยกหินอุกกาบาตหรือว่าไปตี skill 3จะเป็น AOE เฮ้ย อ๋อมันจะยกอันนี้ฟึบ แต่ไม่ตีแอร์นะทุกคน ไม่ตีแอร์วะ โอ้โห skill น่าตีแอร์มากเลย มันดีตรงที่มันเป็น AOE แต่ผมไม่ค่อยชอบอะ ไม่ค่อยดีอะไม่ดีไม่ดีให้พูดตรงๆไม่ดีไม่ดีครับ damage ก็แค่3,800เอง อัพแค่3ขั้น ระยะ30ตี4วิไม่ดีครับ ไม่ดี มีแค่เก็บเอาเท่ไว้ไงครับ เก็บแค่ประดับบารมี ประมาณนั้นแหละครับ damage แค่3,800เอง ไม่ดีไม่ดีครับ ไม่ดี แต่มัน AOE แต่มันไม่ดีอะ ไม่ดีครับผมว่าไม่ดี มันอัพกี่แป๊บนะ800 1,600อัพแค่2ขั้น แล้ว1,600แล้วกูจะนั่งฟาร์มเงินทำไมตั้งนานวะเนี่ย น่านึกว่ามันอัพแพงไงผมเลยไปนั่งฟาร์มเงิน ไม่ดี ผมบอกไม่ดี ไม่ดีอ่อน อ่อนมาก จบเลยทุกคน เพราะฉะนั้นมาดูตัวนี้กันเลย ไม่ค่อยดีอ่ะคลิปอาจจะจบเร็วมากเลยดูดิ ตัวนี้ติดเลือด ติดเลือดแรงมาก ไม่ดีอ่ะ ไม่ค่อยดีใช้สายตาผมไม่ค่อยดี เอาแค่2ขั้น อ่อนมากแหละ แล้วพี่คิวก็ ง่อยหาย เอเดนฟันเหลืองเตอะ อ่อนมากคน คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็ขอมาได้นะครับ สวัสดีไปก่อนนะครับ ไอตัวนี้มันอ่อนมาก มีแค่เก็บไว้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็น่าจะดีอยู่มั้งแต่ผู้เล่นใหม่น่าจะได้เพื่อไปจะลงผ่านไปstory อะ ไม่ได้เหยียดนะ ไม่ได้เหยียดผู้เล่นใหม่นะ ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ผู้เล่นใหม่ถ้ามีก็ดีครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แต่ skill มันเท่คือมันอุกกาบาตแม่งลอยตามเนี่ย ไปละ ฮู้บ๊ายบาย say hi goodbye ขามุย